ธรรมะจักกังปะทังสุตตวาพุทธิตาวาอัตตังปะทังสันติเกอาลหาโลเกโลกานังหิตการณาพันเตขวัมปตินามะติสุโลเกสุปากโตพรหมปุตโตมหาเถโรอาลาโหเชทโกมุนี นติเทโรสโมอินทะคันทัพพาอะสุราเทวาสักโกพรมมาภิปูชิตโตนะโมพุทธสะคขวัมปติสะนะโมธรรมสะคขวัมปติสสะนะโมสังคสสะขวัมปติสสะสุขาสุขะวังธรรมัง ธรรมะจักกังปะวะรังวะรังธรรมะจักกังปะทังสุตตวาพุทธิตตวาอตตังปะทังสันติเกอ阿ลหาโลเกโลกานังหิตการนาพันเตขวัมปตินามะติสุโลเกสุปากกโตพรหมปุตโตมหาเถโร อละลาโหเชทโกมุนีนติเทโรสโมอินทะคันทัพพาอสุราเทวาสักโกพรมมาภิปูชิโตนะโมพุทธสะคขวัมปติสะนะโมธรรมสะคขวัมปติสสะนะโมสังคสสะขวัมปติสะ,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 ะสุขาสุขะ วะรังธรรมังธรรมจกกะรรรรมจักกังปะวะรังวะรังธรรมะจักกังปะทังสุตตะวาพุทธิตะวาอัตังปะทังสันติเกอ阿拉หาโลเกโลกานังหิตการนาพันเตขวัมปตินามะติสุโลเกสุปากะโต พรมมปุตโตมหาเถโรอาลลโหเชตโกมุนีนัตถเถโรสมอินทะคันทัพพาอสุราเทวาสักโกพรมมาภิปูชิตโตนะโมพุทธสสะขะวัมปติสะนะโมธรรมสสะขะวัมปติสะนะโมสังคสสะขะวัมปติสสะ สุขาสุขะวะรังธรรมังธรรมะจักกังปะวะรังวะรัง